ครับมาถึงหวยลาว เด่นร้อยสิบหน่วย สูตรที่2นะ สูตรที่2ประจำวันที่20 ธันวา 67นะครับ งวดที่1เด่น1กับ3ออก4 3 3มา3งวดที่2เด่น3กับ5ออก1 3 6นะมาดูครับว่า วันนี้จะออกตรงกับสูตรไหมหรือว่าผีจะหลอกอีก8กับ0ออก8 1 0มา2ตัว งวดที่4 5กับ7ออก5 7 5มา2ตัว งวดที่5 7กับ9ออก4 9 7มา2ตัวอีกแล้วครับ งวดที่6 6กับ8ออก1 6 2มา6ครับ งวดที่7เด่น6กับ8ออก4 8 0มา8งวดที่8เด่น1กับ3ออก4 9 3อันนี้มาหน่วยครับ งวดที่9เด่น3กับ5ออก3 5 3มาครบ110หน่วยเลย มา2ตัว งวดที่10 6กับ8ออก0 3 6 6มาหน่วยครับมาหน่วย งวดที่11เด่น7กับ9ออก4 5 7 7มาครับ12เด่น6กับ8ออก3 1 8มา8มาหน่วยอีกแล้ว13เด่น8กับ0ออก4 9 8มา8หลักหน่วยอีกแล้วครับ วันที่14เด่น1กับ3ออก6 0 1 1หลักหน่วย15เด่น5กับ7ออก7 4 1มา7หลักร้อยนะ วันที่16คือวันนี้ครับวันที่20ธันวา2567เด่น9กับ1 9กับ1 110หน่วยนี่จะมาหลักไหน จะมาต่อหรือไม่ หวยลาวนะครับ หวยลาว 9 กับ 1ลุ้นๆกันนะครับ มาต่อหรือไม่ เดินมาดี นี่คือสูตรที่2แล้วนะครับ สูตรที่1โพสต์ไปแล้ว สูตรที่1เน้นตัวไหน เด่นตัวไหน โอเคนะครับ อยากดูสูตร ที่3นะครับ สูตรที่3ยังมีอีกนะครับ รู้สึกคนจะดูน้อยมาก ระบบไม่นำส่งนะครับ โอเค